ชายคนนี้มีชื่อว่าโนเอะและเขานั้นเป็นแวมไพร์ในวันนี้เขาได้เดินทางมาที่ปารีสเพื่อตามหาหนังสือวานิทัส ในอดีตแวมไพร์ที่ชื่อวานิทัสได้ถูกข่มเหงโดยแวมไพร์ตัวอื่นๆ โดยปกติแล้วแวมไพร์จะเกิดในคืนพระจันทร์สีเลือด แต่วานิทัสนั้นกลับเกิดในคืนพระจันทร์สีน้ำเงิน ด้วยความเคียดแค้นของเขา วานิทัสเลยสร้างตำราแห่งความตาย เพื่อล้างบางแวมไพร์สีเลือดขึ้นมา กลับมาที่ปัจจุบัน โนเอะได้เจอกับแวมไพร์อีกตัวเข้า และนางก็หายเลือดมากๆ การปะทะกำลังเริ่มขึ้นแล้ว ทันใดนั้นก็มีชายที่ไหนไม่รู้กระโดดทะลุกระจกเข้ามา แล้วบอกว่ากูนี่แหละคือวานิทัส ฮะ มันเจอง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ยังไงก็ช่างเถอะ แวมไพร์ตัวนั้นน่ะมันคลั่งแล้วนะ ช่วยใช้ตำราของคุณจัดการมันทีครับโทษทีวะน้อง แต่พี่เป็นหมอ เดี๋ยวพี่จะใช้ตำราวานิทัสรักษาเธอให้เอง ไหนมึงบอกมันเอาไว้ฆ่าแวมไพร์ไง มึงเอามาฮิวเฉยเลยเฮ้ย ขอแนะนำตัวอีกครั้ง ฉันชื่อวานิทัส เป็นผู้สืบทอดชื่อของแวมไพร์แห่งจันทราสีน้ำเงินมา และฉันเป็นมนุษย์ นายรู้ไหม ในอนาคตอันใกล้นี้ แวมไพร์จะล่มสลาย เพราะฉะนั้นนายต้องมาร่วมมือกับฉัน เพื่อกอบกู้โลกนี้เอาไว้ เข้าใจปะโนเอะ
え、嫌です。
โบ What the fuck Anime เรื่องนี้มีชื่อว่าบันทึกแวมไพร์วานิทัส ดูได้ที่ Bilibili เลย ซื้อแว่น OPHTUS ไลอาเนียด้วย กด sub ด้วย